สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการดามเหล็กนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องเชื่อมนะครับผม ซึ่งเหล็กตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กบางนะครับ เป็น เหล็ก ขาโต๊ะนะครับ ซึ่งจะเป็นเหล็กที่บางมากนะครับ แล้วก็เวลา ถ้าเราจะเชื่อมนะครับ มันจะเชื่อมยากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเชื่อมไม่เป็นนะครับ มันก็จะทะลุนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมจะมาทำการต่อเหล็กตัวนี้นะครับ โดยไม่ใช้เครื่องเชื่อมนะครับ ด้วย นี่นะครับ เป็นท่อแป๊บ พี วี ซี นะครับ ก็จะตัดท่อแป๊บ พี วี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปในตัวเหล็ก เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ขาโต๊ะนะครับ ที่แข็งแรงนะครับ แน่นหนานะครับ นี่ ไม่ต้องเชื่อมนะครับผม แค่นี้เราก็สามารถได้ขาโต๊ะนะครับ กลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ